วันนี้เราจะพาทุกคนไป
วันนี้เราจะพาทุกคนไปจัดกระเป๋ากัน
จัดกระเป๋ากัน
มาเลย เราจะไปจัดกระเป๋านะคะทุกคน
นี่กระเป๋าของเราเอง
แบบในกระเป๋าเราเอาลงมาล้างมากนี่คือกระเป๋าของเรา
นี่เล ย
นี่เลยเป็นรูปอวกาศ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
นี่
อันนี้คือ
อย่างหนึ่งนะคะเราจะรีวิวนี่เลยพวงกุญแจสกุชชี่
พวงกุญแจแล้วนะคะ เป็นสกุชชี่ ทุกคนอย่าคิดว่าเราทำ
ที่เราทำเองนะคะทำจากพี่วาริน
มาจากไหน เราทำมาจากพี่วารินนั่นเอ
ทำตามพี่วารินนั่นเอง
ง
เป็นรูปซองอ่างเปาค่ะทุกคน
นี่ ให้เราไปดูก่อนเลยพวงกุญแจ
นี่รีวิวไปหนึ่งกรุ๊ป
มาจัดกระเป๋ากันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปจัดต่อนะคะทุกคน
มาค่ะ
นี่
สิ่งแรกก็จะเป็นนี้เลย
เราจะเอามาไว้ตรงเตียงก่อนเลย นี่นี่คือกระเป๋าของเรานะคะ
พวงกุญแจเราเอง
มีพวงกุญแจ
ใส่ไปชื่อซองนะคะ
แบบชื่อเรานะคะ ทุกคนอาจจะเห็นแล้ว
พวงกุญแจส่วน
นี่ช้อนเรา
มาที่
ส่วนในพวงกุญแจแบบเราทำแบบน่ารักมากเลยค่ะ
เลย
เราจะรีวิวไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรามาลงต่อ
เดี๋ยว เรา
อี พี
จะมาต่อ อี พีสองนะคะทุกคน
สองนะคะ